กลับมาสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวนะครับและก่อนที่เราจะไปทราบผลโหวตของเหล่าสมาชิกในครอบครัวศรีณรงค์นะครับตอนนี้เรามาพูดคุยกับน้องๆจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันก่อนนะครับคำถามแรกนะครับน้องๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับที่โรงเรียนดนตรีของคนไทยจะไปเปิดในต่างประเทศ
สำหรับในความคิดผมนะฮะอยู่ในประเทศไทยจะ work กว่า ถ้าเราแข็งแรงในประเทศไทย ชื่อเสียงเราโด่งดังแล้ว ไปในต่างประเทศไม่ยากเลยครับ
เชิญครับ
ครับผมดนตรีคลาสสิกมันดังมาจากต่างประเทศ ซึ่งถ้าเราจะไปดังในต่างประเทศได้ คือเราอาจจะต้องใส่ความเป็นไทยเข้าไปนิดนึง
มาถึงคำถามต่อไปนะครับถ้าเกิดน้องๆเป็นเจ้าของโรงเรียนนะครับดนตรีวีมุสจะเลือกเปิดที่ต่างประเทศแล้วค่อยเข้ามาที่ไทยหรือว่าเปิดในไทยก่อนครับ
เลือกที่จะเปิดในไทยก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสร้างความมั่นคงในไทยได้ก่อน ให้เป็นที่ยอมรับให้เป็นที่รู้จักแล้วติดอันดับต้นๆของประเทศ ถือว่าเป็นเรื่องง่ายมากๆที่เราจะสามารถไปตีตลาดต่างประเทศ
ปรบมือให้กับน้องๆจากวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ นั่นเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของน้องๆเขาแต่ตอนนี้ครับผลโหวตนะครับของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งของเราวันนี้ สูงจริงๆนะครับผลโหวตนั้นสูงถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รู้ว่าจะไปออกทางฝั่งไหนนะครับระหว่างคุณพี่และคุณน้องนะครับ และผลโหวตที่ว่า มีความเชื่อ ในแนวทางประกอบธุรกิจในครอบครัวนะครับมีความเชื่อมั่นให้กับฝั่ง ฝั่งคุณป่านและคุณปุยครับ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้ชมในห้องส่งเชื่อแบบนั้นนะฮะโอ้โหเอาละสายหัวเลย พี่ชายสายหัวเลยนะครับ
งอน
งอน
<laughs>
นี่เป็นผลโหวตของคุณผู้ชมที่ชมรายการในห้องส่งนะครับต่อไป เป็นผลโหวตนะครับของเหล่าสมาชิกในครอบครัวศรีณรงค์ขอเชิญทุกๆท่านที่หน้าเวทีเลยครับในมือของทุกๆท่านนะครับจะมีดอกกุหลาบคนละหนึ่งดอกหมายถึงหนึ่งเสียงโหวตนะครับที่จะโหวตไม่ว่าจะเป็นฝั่งพี่หรือว่าจะเป็นฝั่งน้องนะครับเริ่มจากท่านแรกก่อนคุณกบเป็นลูกพี่ลูกน้องคุณกบจะเลือกใครครับ มีเลี้ยวเล็กน้อยด้วยนะฮะคุณกบนะครับมาถึงท่านต่อไป คุณนุ้ยครับเป็นลูกพี่ลูกน้องเช่นเดียวกัน คุณนุ้ยจะโหวตให้กับใครครับ ตอนนี้ผลโหวตเสมอกันแล้วนะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับมาถึงคุณแชมป์ครับเป็นแฟนของคุณป่านคุณแชมป์จะโหวตให้กับใครครับ คุณป่านจ้องหน้าเลยนะ โอ้โห
ก็ต้องให้แฟนผมนะครับ เฮ้ยไม่ใช่
คุณป่าน แม่ มีมุก หลายชั้นซะเหลือเกินนะคุณแชมป์นะตอนนี้ครับทางฝั่งน้องนะครับผลโหวตนำไปแล้วสองต่อหนึ่งต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ทางคุณพ่อและคุณแม่นะครับออกมาโหวตพร้อมกันเลยนั่นหมายความว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่นะครับมาโหวตให้กับทางฝั่งคุณน้อง วันนี้ทางฝั่งคุณน้องนั้น ได้รับความเชื่อมั่นจากครอบครัวของเราแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามามอบให้กับทางฝั่งของ ดรเป้หมดเลยสองดอกนี้นะครับ เราจะสร้างความเชื่อมั่นในครอบครัวมากที่สุดคุณพ่อและคุณแม่ครับ เชิญโหวตได้เลยครับ โอ้โห แม่ ผลโหวตนะครับสมาชิกในครอบครัวนะครับเชื่อมั่นในฝั่งของทางคุณป่านแล้วก็คุณปุยรู้สึกอย่างไรบ้าง
จริงๆเราก็มั่นใจตั้งแต่ต้นนะคะว่า
คะ
อืม
เราจะต้อง
โอ้โห
<laughs> ได้รับความเชื่อมั่น ดีใจค่ะเพราะว่าเราก็เราทำงานมาตลอดสุดท้ายเราเราอยากให้บ้านเราประสบความสำเร็จอยากให้การศึกษาดีๆกับนักเรียนไทย
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ทุกคน
เราทราบถึงปัญหาดีว่าถ้าเผื่อเราจะไปในต่างประเทศตอนนี้มันก็ยังเป็นไปไม่ได้
ดรเป้ครับเป็นพี่ต้องอดทนนะครับ
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยอย่างนี้แหละครับ
นี่ไงและคุณก็เป็นคนเดียวในเมืองไทยที่เป็นด็อกเตอร์นะครับทางด้านไวโอลิน
ดังนั้นผมจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์น้อย ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดี
ใช่ครับมาถึงคำตัดสินของท่านประธานสูงสุดนะครับอาจารย์เสาวณีครับ
ขอบอกว่าตัดสินใจยากนะอาจารย์เป็นคนชอบคนที่คิดแตกต่างชอบความเสี่ยงถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่มีวันชนะแต่ก่อนจะตัดสินเนี่ยขอข้อมูลเพิ่มเติมถามคุณพ่อก่อน คุณพ่อเป็นคน ทำธุรกิจนี้มีตำแหน่งเป็นประธานของบริษัทด้วยคุณพ่อเลือกสองสาวเนี่ย นะคะด้วยเหตุผล ความมั่นคงของธุรกิจเหมือนที่สองสาวได้พูดมาตลอดหรือเปล่าคะ
ครับผมเป็นครู เราต้องการ ให้ความรู้แก่เยาวชนของไทยเราต้องการให้การศึกษาแก่เด็กที่ดีที่สุดเพราะเรามีบุคลากรที่พร้อม อยากจะช่วยคนไทยให้ดีแข็งแกร่งแล้วจะไปช่วยคนอื่นก็ว่าไปอีกทีผมคิดในแง่การศึกษาไม่ได้คิดแง่ธุรกิจมาก
ถามคุณแม่ คุณแม่เนี่ยไปโหวตให้กับดรเป้เหตุผลคุณแม่ไม่ห่วงธุรกิจบ้างเหรอคะว่า ถ้าเกิดว่าไปเมืองนอกอย่างที่เป้ว่าเนี่ยไปเปิดอย่างนั้นแล้วธุรกิจไม่มั่นคง คุณแม่กังวลไหมถึงทำไมถึงเดินไปเลือกข้างคุณดรเป้
ค่ะ ก็คือคุณแม่มีมีความเชื่อมั่นในลูกทั้งสามคนน่ะนะคะ แล้วก็หกปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกทั้งสามคนก็บริหารงานของเราประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองมาอย่างต่อเนื่อง บนพื้นฐานของความถนัดของแต่ละคน น้องปุยน้องป่านก็ถนัดในเรื่องของการทำในเรื่องของดูแลจัดการทุกอย่าง เป้ถนัดในเรื่องของการติดต่อประสานงาน connection ต่างประเทศนะคะ ในการประสานงานกับสิ่งต่างๆที่นำเข้ามา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะ ในความเชื่อของแม่เนี่ยคิดว่างานจะประสบความสำเร็จเราต้องเชื่อมั่นและให้กำลังใจและมอบหมายงานให้เหมาะกับคนที่มีความถนัดนะคะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ได้คุยกันมาก่อนใช่ไหมว่าเราแบ่งกันเลือกคนละข้างนะเพื่อ
ไม่เลย
เอาไหม
ลูกจะไม่เสียใจไม่ใช่เหมือนกันใช่ไหม
เราไม่พูดกันเลยค่ะ
ไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยก็มาฟัง
ไม่พูดกันเรื่องนี้เลยค่ะ
มาฟังเหตุผลของ commentator มาฟังเหตุผลของทุกคนในวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
และเพิ่งตัดสินใจถามเป้นะบอกพวกเราในวันนี้ซิว่าความสุขของเป้ที่แท้จริงเนี่ยคือการเป็นศิลปินหรือการทำธุรกิจ
คืออันนี้เอาตามจริงเลยเนี่ยผมเป็นคนที่มีความสนุกกับการได้ใส่หมวกหลายใบ นอกจากการเป็นศิลปินในฐานะวงของเราเนี่ยหรือบทบาทความเป็นครูนะครับหรือเป็นผู้บริหารโรงเรียน ซึ่งก็เป็นสองบทบาทที่ค่อนข้างจะต่าง ผมเป็นคนสนุกกับงาน แล้วก็สนุกสนุกกับงานหลายรูปแบบ ต่อไปอาจจะเห็นผมทำงานอย่างอื่นบ้างก็ได้นะครับ
ที่เป้บอกว่าเป้อยากจะไปขยายธุรกิจในเมืองนอกเนี่ยนะเป้หมายความว่าต้องไปเปิดโรงเรียนหรือเป้หมายความว่าเป้จะออกไปทำอย่างอื่นก็ได้
สามารถเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับก็อย่างที่บอกก็คือผมอาจจะใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นมากพอผมเชื่อว่าผมไม่ได้ฝันนะครับมันสามารถไปได้แล้วผมไม่ได้ไปคนเดียว
ค่ะ
ก็ก็มีพันธมิตรที่แข็งแรงพออยู่แล้วเหมือนกัน
ถึงแม้ผลโหวตวันนี้นะจะเทมาจากคนชมในห้องส่งเนี่ย แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เทให้น้องแล้ว commentator ก็เทให้น้องประเทศไทยเนี่ยเราพูดกันเสมอเลยว่าให้ออกไปลงทุนในต่างประเทศไปหาโอกาสในต่างประเทศแต่คนไทยเนี่ยชอบอยู่ใน comfort zone แปลว่าโซนที่ไม่กล้าเสี่ยงอะโซนที่อยู่สบายๆอะด้วยเหตุนี้มันไม่มีอะไรที่จะเกิดธุรกิจใหม่ขึ้นแบบฉีกออกไปแต่เป้เนี่ยเป็นคนพิเศษเป็นคนหายากแล้วถ้าเกิดว่า keep เป้เป้รักษาเป้ไว้ในประเทศไทยนะมันต่ำกว่าศักยภาพของของเป้ในสองปีนี้นะแล้วเมื่อกี้นี้ทั้งสามคนก็บอกว่าเรายังแยกกันอยู่ได้อะคือทุกคนมันเก่งหมดอะไม่จำเป็นว่าธุรกิจครอบครัวจะต้องมีสมาชิกของของทุกคนในครอบครัวร่วมทุกคนในนี้นะแต่ข้อเสียของเป้วันนี้นะที่ทำให้อาจารย์ตัดสินใจยากคือเป้ให้ความชัดเจนได้ได้ยากหน่อยก็เลยเห็นว่ามันมีความเสี่ยงเยอะในต่างประเทศแต่ต้องตัดสินใจอาจารย์ขอเลือกน้องป่านน้องปุยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงเชื่อในแนวความคิดของคุณป่านคุณปุย
เลือกแบบเนี้ย ใจมันปวดร้าว
โอ้โหขนาดนั้นเลย
จริงนะเพราะอาจารย์ ไปบอกกับใครทุกคนเลยว่า คนไทยต้องออกไปในเมืองนอกอะธุรกิจครอบครัววันนี้ เป้มีหลักการที่ดีที่อยากจะออกไปอาจารย์เห็นด้วยนะแต่ให้ให้บอกวันนี้เราต้องศึกษาให้มากกว่านี้ตลาดเป็นยังไงจะไปที่ไหน สิงคโปร์พม่าอะไรเนี่ยมันใช่มันใช่ทางนะในอนาคตถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมแต่วันหน้าต้องไป แล้วครอบครัวนี้นะคือที่ตัดสินใจวันนี้ก็ตัดสินใจบอกว่าอย่าไปเปิดอย่าเพิ่งไปเปิดโรงเรียนในเมืองนอกแต่เหมือนที่คุณประสานว่าคือปล่อยเป้ไปนะ เป้เนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องไปเปิดโรงเรียนในเมืองนอกแต่เขาจะไปสร้างชื่อเสียงในเมืองนอกเขาไม่ใช่คนที่ ประเทศไทยรั้งไว้ได้เขาเป็นคนที่จะสร้างชื่อเสียงในระดับ global ทำอะไรได้มากกว่าเป็นโรงเรียนไปสร้างวงไปเป็นศิลปิน ไปเป็น professor ไปเป็นอะไรที่มันอลังการมากกว่าที่ต้องไปเปิดโรงเรียนนะแล้วก็กลับมาชื่อเสียงของเป้เนี่ยจะช่วยกับโรงเรียนนี้ได้อีก สองสาวเนี่ยเขาเก่งพอที่จะทำโรงเรียนนี้สองสาวนี่เอาอยู่ นะตัดสินใจว่าอย่าเพิ่งไปเปิดโรงเรียนในตอนนั้นแต่ปล่อยเป้ไป
นะฮะ ถามความรู้สึกของ ดรเป้
ก็ก็ชัดเจนดีนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์นะครับ ขอบพระคุณ กูรูทั้งสามท่านด้วยนะครับ คือเป็นสองฐานะแล้วกันในฐานะพี่ชายผม มีความสุขมากที่มีน้องสาวสองคนแบบนี้
อืม
นะคือ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ครอบครัวก็คือครอบครัวครับ คือมันจะมีคอนฟ lict อะไรก็ตามแต่ สุดท้ายเราก็ครอบครัวเดียวกัน มันก็ต้องเดินไปด้วยกันหรือเปล่า ดังนั้นเวลาที่ครอบครัวหลายๆครอบครัวทะเลาะกันโดยที่จะมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลก็แล้วแต่เนี่ย คือต้องฝากไว้อย่างหนึ่งว่าอย่าลืม ว่าสุดท้ายก็ ก็ครอบครัวเดียวกันนะ
โหอาจารย์ไม่ต้องสรุปเลยนะเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกยังไง
มัน นะ
ดรเป้หล่อด้วยนะ ใจก็หล่อด้วยนะ
น้องๆรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ ดีใจที่พี่ชายเนี่ยเอ่ออยากจะทำให้โรงเรียนเรายิ่งใหญ่มากขึ้น มีมาตรฐานที่สูงขึ้นนะคะ แต่เราก็ ยินดีที่จะ support พี่ชายในในสิ่งที่มันเป็นไปได้ ตลอดนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วติดน้องตัวติดกัน
ไม่ติดขนาดนั้นนะครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็ยินดี support ในทุกๆเรื่องค่ะ ส่วนเรื่องที่เราจะไป global หรือจะไปเปิดโรงเรียนหรือจะไปทำอะไรเนี่ยปุ้ยเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราสามารถทำได้แน่นอน
ใช่เห็นความเป็นไปได้ มากๆ เพราะว่าพี่เป้เขาก็มีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญเรื่องต่างประเทศ
ครับ
อย่างที่อาจารย์เสาวณีได้บอกไปว่าคุณไปแสดงศักยภาพที่เมืองนอก ทางฝั่งเมืองไทยเนี่ยน้องๆสองท่านนี้จะคอยดูแลและบริหาร วันหนึ่งคุณกลับมาแบรนด์ของคุณจะเข้มแข็งแข็งแรงมากกว่าวันนี้อีกเยอะเลยนะครับแล้วก็คอยติดตามนะครับความสำเร็จของโรงเรียนสอนดนตรีนะครับวีมุสได้เร็วๆนี้นะจะเปิดขึ้นอีกแน่นอนผมว่านะครับก่อนอื่นนะครับขอเสียงปรบมือให้กับครอบครัวศรีณรงค์กันก่อนครับ และอย่างที่เราย้ำอยู่เป็นประจำนะครับว่า ความสำเร็จในการประกอบธุรกิจนะครับมันต้องมาพร้อมๆกับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเหล่า commentator ทั้งสามท่านรวมถึงนะครับประธานสูงสุดของเราอาจารย์เสาวณีและคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งของเราและคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านขอขอบพระคุณครับขอบคุณครับ กลับมาติดตามรายการ The Family Business ได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ในธุรกิจครอบครัวนะครับ เรามีเรื่องที่ต้องร่วมกันตัดสินใจอยู่เสมอๆ โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือก ซี อี โอ คนใหม่ การลงทุนของธุรกิจ หรือว่าแม้แต่การจะออกสินค้าใหม่ๆนะครับ ซึ่งจำเป็นต้องลงทุนมากๆ สมาชิกครอบครัวที่ทำงานด้วยกันเนี่ย จะต้องระมัดระวังครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเรามีความเป็นเจ้าของอยู่ในตัวทำให้เวลาเราเข้าไปประชุมหารือกันเนี่ยนะครับ เราก็มักจะเอาอารมณ์มาเป็นตัวนำจนกระทั่งบดบังนะครับ ความเป็นเหตุเป็นผลในทางธุรกิจ พยายามที่จะเอาชนะ Family Member คนอื่นๆ ซึ่งการกระทำแบบนี้นะครับ มันจะไม่เป็นผลดีกับตัวธุรกิจโดยรวม ท่านจะต้องตระหนักอยู่เสมอนะครับว่า ถ้าเป็นเรื่องเชิงธุรกิจ เหตุผล ข้อมูล ข้อเท็จจริง ในทางธุรกิจจะต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง ก่อนอารมณ์ ก่อนความต้องการส่วนตัวนะครับ ก่อน passion ส่วนตัวด้วยซ้ำไป จะต้องเห็นประโยชน์ของธุรกิจ เพราะถ้าธุรกิจอยู่ไม่ได้ ครอบครัวเราก็อยู่ไม่ได้ครับ
ครอบครัวก็คือครอบครัวครับ คือมันจะมีคอนฟ lict อะไรก็ตามแต่ สุดท้ายเราก็ครอบครัวเดียวกัน มันก็ต้องเดินไปด้วยกัน
อาจารย์เป็นคนชอบคนที่คิดแตกต่าง ชอบความเสี่ยง ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่มีวันชนะ
ผมพูดมาสิบปีแล้ว แล้วเราจะทำตอนไหน ต้องรอให้ผมเป็นมะเร็งก่อน
รู้ทุกอย่างรู้หมดทำได้
แล้วเราทำไมไม่ทำ
ก็ไม่ทำอ่ะเหนื่อยอ่ะ
แล้วการไอ้ขยายไปเนี่ยไม่คิดว่าเธอจะต้องเหนื่อยสองเท่าสามเท่าสิบเท่าเหรอ
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้